สบายดีเด้อพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทย และทางต่างประเทศเนาะทุกคนเนาะแม่ยูโรยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่น้องยูโรคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้แม่ยูโรกะ บ่มีหยังหลายทุกคนเลยแม่ยูโรสิมา พาทุกคนไปเบิ่ง แม่ยูโรเฮ็ดกองบุญต้อนรับปีใหม่เนาะทุกคนเนาะครอบครัวแม่ยูโรก็บ่อยู่ดีสำบายพอปานใดแล้วก็เลย พากันตัดสินใจเฮ็ดกองบุญ แม่ยูโรก็บ่มีเวลาถ่ายคลิปเนาะทุกคนเนาะเมาแต่บางเทื่อก็เอาลูกแหน่เพิ่นเอิ้นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยเวียก กันอึกกระทึกนึกนองเลยก็เลยบ่มีเวลาถ่ายคลิปแม่ยูโรก็เลยได้ภาพนิ่งมาเนาะทุกคนเนาะภาพถ่ายหั้นนะวิดีโอแม่ยูโรบ่มีเวลาถ่ายเลย ขอโทษขออภัยเด้อแม่ยูโรสิให้เบิ่งแต่ ภาพถ่ายซื่อๆเนาะทุกคนเนาะมาเอาบุญนำกันเด้อทุกคนเด้อไปไปเบิ่งคลิปนำแม่ยูโรเลย ไปเบิ่งภาพถ่ายนำแม่ยูโรเลยบรรยากาศตอนเช้าใส่บาตรแล้วก็บรรยากาศอัน ตอนเพิ่นสวดเนาะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งนำแม่ยูโรเลยจ้า เฮาก็สิมีอันบรรยากาศอันพิธีเพิ่นสูตรเฮือนเนาะทุกคนเนาะสูตร สูตรอัน สูตรเฮือนนำแล้วก็ หลายแนวเนาะทุกคนแม่ยูโรก็บ่ฮู้เนาะทุกคนว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดแหน่ แม่ยูโรก็เลยได้ภาพนิ่งนี่แหละมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะทุกคนเนาะส่วนท้าวยูโรก็ตอนนี้ก็แอ๊ะแอ๊ะอยู่นำแม่อยู่เนาะทุกคนเนาะตอนแม่พากย์เสียงอยู่จ้า
พุทธภาสิทธาพหุงเทวาสารนังยันติภัพพตานิ วานานิจาอาลมลุกจิติยานิมานัสสา ปัญญาตัสสิตาดังนี้เป็นข้าวมนุษย์อันว่า มนุษย์
ส่วนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ยูโรเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อ บ๊ายบาย สบายดีจ้า